สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องรัตมณี channel นะคะ ทักทายกันตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับมื้อนี้ แอดมินก็มีตัวเลขนะคะ แนวทางจากเซียนซาอุเพิ่น จะมานำเสนอให้พี่ให้น้องได้พิจารณานะคะ ในงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ไปลุ้นไปเสี่ยงกัน สูตรหนึ่งสูตรสองค่ะท่านผู้ชมเซียนเพิ่นให้มาให้เฮาได้จับตามองเบิง ค่ะก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้กำลังแรงใจกับช่องรัตมณี ด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณหลายๆแอดก็จะได้หาตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดมาฝาก พี่น้องให้ได้ พิจารณานะคะและวิเคราะห์ไปนำกันนะคะ ค่ะสำหรับ พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรัตมณี channel นะคะ และก็ขอขอบคุณ เซียนซาอุ ที่ให้การสนับสนุน ให้ตัวเลขแนวทางมาให้รัตมณีได้นำเสนอกับพี่กับน้องนะคะ สำหรับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เซียนซาอุ เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมา ก็จะมีสองตัวบนสองตัวล่างนะคะสูตรหนึ่งนะคะสูตรสอง เลขวิ่ง นะคะแล้วก็ตัวเด่น ตัวเด่นตัวรองนะคะตัวเด่นเพิ่นก็จะมากไว้ นะคะเพิ่นจะขีดเส้นใต้ไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมถ้า มัก นำเพิ่นก็จังค่อยเอานะคะ คันบ่มักก็ ผ่านแล้วก็เบิ่งไว้แนมไว้ แนมเบิ่งจับตามองเบิ่งว่า สิเป็นจั่งใดนะคะสิเข้าบ่งวดนี้ แล้วคัน เอ่อถ้าพี่น้องมีเลขหลักได้หลักใดตัวใด ก็เอามา จับใส่กันนะคะกับเซียนเพิ่นให้มา เลขวิ่งนะคะวิ่งบนวิ่งล่าง วิ่งสองวิ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ติดสองติดหนึ่งนั่นแหละ เข้าทุกงวดนะคะเดี๋ยวแอดจะขึ้นตัวเลขไว้ให้อยู่หน้าจอเด้อค่ะเด้อ ค่ะให้พี่น้องเตรียมนะคะสมุดปากกาไว้จดเด้อค่ะแอดก็จะอ่านให้ฟัง ซ่าๆนะคะเตรียมเลยค่ะสมุดปากกาเลยนะคะ สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่ง หลักสองค่ะท่านผู้ชม หลักสองก็จะมี สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด หลักสามนะคะต่อไปเป็นหลักสามก็จะมี สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็สี่ห้า ต่อไปก็จะเป็นหลักสี่นะคะ ก็จะมีสี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็หกเจ็ดนะคะ เลขวิ่งก็วิ่งสอง วิ่งหนึ่ง บนล่างนะคะ ให้ระวังตัวกลับในเด้อค่ะเด้อกลับตัวเลขด้วยนะคะ บัดที่นี้มาจด สูตรสองค่ะท่านผู้ชมสูตรสองนะคะ สูตรสองก็จะมีหลักศูนย์นะคะ เตรียมสมุดปากกาไว้จดเด้อค่ะจดทันบ่ สูตรสองติดศูนย์นี่ก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ต่อไปเป็นหลักหนึ่งนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งสอง แล้วก็สองสามนะคะ สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า แล้วก็แปดเก้านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะทวนให้อีกที่นะคะ สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่ง พี่น้องจดทันบ่เดี๋ยวสูตรหนึ่งแอดจะทวนอีกนะคะ สำหรับสูตรหนึ่ง หลักสอง นะคะ ก็จะมีสองสามนะคะสองสามแล้วก็ สองสี่ นะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ด ต่อไปนะคะหลักสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้านะคะ สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด ค่ะ นี่ก็คือสูตรหนึ่ง สูตรสองนะคะสูตรสอง หลักศูนย์นะคะ ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ต่อไปก็หลักหนึ่งนะคะ มีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งสอง สองสามนะคะ แล้วก็สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า แล้วก็แปดเก้านะคะ ส่วนตัวตัวเด่นนะคะตัวเด่นสูตรหนึ่งที่เพิ่น mark ไว้นะคะ mark ไว้ปากกา แดงเพิ่น mark ขีดเส้นใต้ไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมก็จะมีนะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ด แล้วก็สามหกกับสามเจ็ดค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของ สูตรหนึ่งค่ะ ส่วนตัวเด่นสูตรสองนะคะ ตัวเด่นสูตรสองก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็สองแปดค่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือตัวเลขเซียนซาอุเพิ่นให้มาสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะให้มาแนมเบิ่งก่อน ต่อไปแอดจะคลิปต่อไปแอดก็จะได้เอาสามตัวบนนะคะ มาสามตัวบนสามตัวหน้าสามตัวท้าย หมุนสองครั้ง มานำเสนอให้พี่น้องได้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะถ้ามักถ้าชอบนำเพิ่นก็จังค่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อคันว่าเลขหลายตัวเฮาก็ตัดเลนนะคะ ตัดเอา ตัวใดถูกใจตรงใจเฮามักก็จังค่อยเอานะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจกับทางช่องรัตมณีนะคะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน โชคดีนะคะ ถูกหวยกันสุผู้สุคนในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ ตลอดปีหกสี่นะคะ สวัสดีค่ะ